ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KruAtom Channel ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการคุณ KruAtom Channel อีกแล้วนะคะ กับห้องเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนสระสระหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นสระประสมนะคะ เด็กๆจะรู้ไหมนะว่าเป็นสระอะไร ประกอบไปด้วยสระเอ สระอ สระอะ รวมกัน มันเรียกว่าสระอะไรนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนสระตัวนี้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปเรียนสระตัวนี้กัน เดี๋ยวเราจะมาฝึกบริหารสมองแบบ Brain Gym กันก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามา ตก วืดตกไหลตก วืดตกไหล ดูในทุ่งนา มีปลาเยอะแยะ ลุงฉีป้าแฉะ ลงไปไถนา พอแดดอ่อนลง มุ่งตรงกลับมา ทั้งลุงและป้า ได้ปลาเยอะแยะ ได้ไหมคะเด็กๆ ตก วืดตกไหลตก วืดตกไหล ดูในทุ่งนา มีปลาเยอะแยะ ลุงฉีป้าแฉะ ลงไปไถนา พอแดดอ่อนลง มุ่งตรงกลับมา ทั้งลุงและป้า ได้ปลาเยอะแยะ ได้ไหมคะเด็กๆ เด็กๆลองฝึกท่องกลอนลุงฉีป้าแฉะดูนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสระเอะกันค่ะ สระเอะนะคะ ประกอบไปด้วยสระเอ สระอ และสระอะ รวมกันเป็นสระเอะค่ะ
สระเอ
สระเอะนะคะ เป็นสระประสมค่ะ ประกอบด้วยสระเอ สระอ และสระอะ เอออะ เอออะ เอ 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 รวมกันเป็นสระเอะ เป็นเสียงสั้นนะคะ เรามาฝึกอ่านสะกดคำสระเอะกันนะคะ สระเอะนะคะ พยัญชนะต้นจะอยู่ระหว่างสระเอและสระอค่ะ เราจะสะกดได้ดังนี้นะคะ ยอ เอะ เยอะ ลอเอะเลอะ ถอเอะเถอะ งอเอะเงอะ จอเอะเจอะ เห็นไหมคะว่าพยัญชนะต้นจะอยู่ระหว่างสระเอ สระอ และสระอะค่ะ อยู่ตรงกลางเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำกันเพิ่มเติมนะคะ ยอ เอะ เยอะ ทอ เอะ เทอะ จอ เอะ เจอะ ลอ เอะ เลอะ ฉอ เอะ เฉอะ นอ เอะ เนอะ ปอรอ เอะ เปรอะ หอ นอ เอะ เนอะ เดี๋ยวต่อมาเรามาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ คุณครูขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ เรียงคำต่อไปนี้ให้เป็นคำสระเอะที่ถูกต้องกันค่ะ โอ้โห มีสระและพยัญชนะเยอะแยะเลย เราลากสระเอลงมาก่อน ตามด้วยยอยักษ์ ออ่าง และสระอะ รวมกันเป็นยอเอะเยอะ ตัวนี้ลากตัวไหนก่อนดีนะคะ สระเอ ลอลิง ออ่าง สระอะ รวมกันเป็นลอเอะเลอะ ลากตัวไหนดีคะ สระเอ ทอทหาร ออ่าง สระอะ รวมกันเป็นทอเอะเทอะ เด็กๆลองเรียนกันดูบ้างค่ะ สระเอ นอหนู ออ่าง สระอะ นอเอะเนอะ ตัวไหนดีนะ สระเอ จอจาน ออ่าง สระอะ จอเอะเจอะ ตัวไหนดีคะ สระเอ ชอชิง ออ่าง สระอะ ชอเอะเชอะ เก่งมากค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการทบทวนสระเอะสระเอะที่ประกอบไปด้วยสระเอ สระอ สระอะ รวมกันเป็นสระเอะนะคะ เด็กๆลองไปทบทวนและก็ลองฝึกเขียนฝึกแต่งประโยคจากสระเอะดูนะคะ รับรองว่าเด็กๆจะเก่งอย่างแน่นอนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ